สวัสดีค่ะ พักไปหลายมื้อค่ะ พักไป 3 มื้อ 3 ถึง 4 มื้อ พักหน้ายางไป 3 วัน หน้ายางแห้งแฮง ปกติได้กรีดหน้ายางแล้ว มันกรีดบ่ต่อเนื่องค่ะ พัก 3 มื้อ คาแต่ไข้ คาแต่ไข้ก็เลยยังบ่ทันได้พัก มากรีดต่อให้มันพอได้ขายก็จั่งสิพัก ก็จนว่าใบยางโป่งหมดละ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คนก็ไข้ ตอนนี้ 6 โมงเช้านะคะ 6 โมงเช้าแล้ว พักไป 3 มื้อ หน้ายางก็แห้งแฮง หน้ายางแห้ง แต่ว่ามันก็กรีดง่ายอยู่นะ นิ่มค่ะ ว่าใบยางหล่นเบิดก็สิพัก อันนี้ใบยางจนว่าโป่งเบิด โป่งเบิดแล้ว ยังบ่ทันได้พักอยู่ค่ะ คาแต่ไข้ มากรีดให้มันต่อเนื่อง กรีดได้สามมีดแล้วค่ะ ในถ้วยยางได้สามมีดแล้ว ว่าสิเอาห้ามีดสิได้บ่ ว่าจะเอาสักห้ามีด แล้วก็แกะขายอ่ะ ดันมาเป็นหวัดก่อน พักยาวไป 3 วัน ปกติช่วงนี้กรีดหนึ่งพักหนึ่ง กลายมาเป็นกรีดหนึ่งพักสาม ถึงเราจะกรีดช่วงหน้าแล้งนะคะ แต่ว่าต้นยางไม่โทรมนะ เพราะว่าเราพักนาน เบิ่งหน้ายางค่ะ ขนาดพักไปโดนแต่ว่าหน้ายางแบบฟูมาก ถึงหน้าจะแห้งนะคะ แต่ก็กรีดง่ายค่ะ 6 โมงเช้าแล้วก็เริ่มแจ้งแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าปิดไฟนี่มันก็บ่ค่อยเห็นหน้ายาง ว่าจะปิดไฟแล้วมันบ่เห็นหน้ายาง หน้ายางยังนิ่มอยู่เลย แต่ว่าดูดีๆ หน้ามันแห้งมากนะ มันพักไปตั้ง 3 วัน นี่ มาเบิ่งหน้ายางค่ะ หน้ายางที่เราพักไปนานเนาะ มันจะแห้ง แต่ว่าเวลาเรากรีดน่ะ มันกรีดง่าย มันชุ่มชื้นอะ มันมีน้ำ เหมือนมันมีน้ำอยู่ข้างใน เขาเรียกว่าหน้ายางสมบูรณ์ค่ะ หน้ายางสมบูรณ์ดีมาก มีดก็คม มีดคมกรีดง่าย รอบสุดท้ายแต่ว่านานมากเลย ไม่ค่อยได้กรีด พักไปตั้ง 3 วันเนี่ย ค่าจะแตก ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้ายของคลิปนี้ เสียงก็สิเปลี่ยนแหน่เด้อค่ะ เสียงแตกมากเลย อากาศแปรปรวน 6 โมงเช้าผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะ เสร็จแล้วค่ะ